อะไรวะนะ ฮะ อะไรของมันวะ โนวาพาเที่ยวพบกับสวนสมเด็จศรีสะเกษ แทบจะเป็นธรรมเนียมแล้วนะครับก่อนที่เราจะเข้าสวนสมเด็จคนส่วนมากครับจะชอบให้อาหารปลานะครับผมซึ่งเดี๋ยวนี้พัฒนาขึ้นแล้วครับมีการใช้เป็นตู้กดนะครับแล้วก็นี่ฮะโปรยเลย เมื่อข้ามสะพานไปนะครับจะเป็นส่วนของสวนสมเด็จนะครับซึ่งเข้าไปเราเจอกับรูปปั้นของสมเด็จย่านะครับตั้งอยู่แล้วก็บริเวณโดยรอบครับมีป่าไม้ที่ร่มรื่นมากๆครับอากาศดีด้วยมาช่วงหน้าหนาวนี้อากาศดีๆนะครับนี่คือเส้นทางที่เราจะตรงไปโซนต่อไปคือโซนอนุรักษ์สัตว์นะครับนี่ครับบรรยากาศโดยรอบเหมือนที่ผมพูดเลยป่าไม้เยอะมากเมื่อเราเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วเห็นกรงนกแสดงว่าเรามาถึงแล้วนะครับเมื่อมาตามทางเรื่อยๆเราจะเห็นภาพฮิปโปแล้วก็สะพานนะครับ สะพานตรงนี้ก็สามารถให้อาหารปลาได้นะครับมีเครื่องกดเหมือนกันเมื่อเราข้ามมาอีกฟากหนึ่งครับเราจะเจอป้ายนะครับติดไว้ว่าแหล่งอนุรักษ์พันธุ์สัตว์นะครับเมื่อซื้อตั๋วแล้วนะครับเราก็สามารถเข้าเยี่ยมชมได้เลยนะครับโดยสัตว์ตัวแรกที่ผมจะพาไปพบก็คือ หนู เดินมาอีกนี้ก็จะเจอกับกรงนกใหญ่นะครับแต่ผมไม่เข้าไปดูหรอกครับเพราะผมก็เป็นนกนะครับ ก่อนที่จะไปกรงต่อไปผมก็เอะใจว่าเอ๊ะทำไมมันมีไก่อยู่ในกรงวะแล้วทำไมกรงตรงข้ามมันมีนกกระจอกเทศวะ โอ้ดูนั่นสิชิโกโนโกะกำลังวิ่งเล่นกันไปดูหน่อยดีกว่า เฮ้ยถ่ายอะไรวะนุช ผมว่าผมไม่ควรอยู่ตรงนี้นาน หลังจากนี้ออกมาจากกวางได้ก็เจอกับเอ่ม
มองทำไมวะ
เอ่อเอ็งเหม็นตดเพื่อนเหรอ มาที่โซนต่อไปนะครับเป็นโซนที่เราต้องขึ้นบันไดตอนนี้ผมเจอกับสิ่งที่เรียกว่าหมีควาย
O cholera! Czy to Freddy Fazbear?
เฮ้ยอองเชน
อะไร
แล้วก็มาเจอกับจระเข้น้ำจืด introvert หลังจากเดินทางมาเนิ่นนานในที่สุดเราก็ได้พบกับหอมแดง อันนี้คือแม่ของหอมแดงนะครับกำลังดำผุดดำว่ายแล้วก็หอมแดงหอมแดงมาแล้วโอ้ โผล่แค่นี้แหละค่าตัวหนูแพงอ่ะเฮ้ยเซ็งเลยดูหมีดีกว่าหอมแดงโผล่นิดเดียวเองเออเออ
O cholera! Czy to Freddy Fazbear?
อย่างน้อยแล้วก็มีลิงที่กำลังเอ่ม ทำความสะอาดกรง เจ๋งดีดิเพื่อนนายนี่มันสุดยอดลิงไปเลยว่ะและนี่ก็คือคนที่ไม่สามารถ move on เป็นเส้นตรงได้ยังคง move on เป็นวงกลมอยู่เสมอ ส่วนอันนี้กรงตั้งใหญ่แต่ข้างในโหนเอียงโอ้ย
ทุกคนเชื่อไหมครับว่า เต่าตัวนี้มันขี้ตกใจนะ เพราะว่ามันคือ เอาไว้
วายโอเคครับทุกคนก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับยังไงก็ขอฝากสวนสมเด็จแห่งนี้ไว้ด้วยนะครับผม